ห้า เทคนิคกรีดยางได้นานเกิน ยี่สิบห้า ปีทำแบบนี้ เพื่อนๆครับ การกรีดยางให้ดีมีทักษะในการกรีดนะครับกรีดแล้วไม่บาดกรีดแล้วได้น้ำยางเยอะ กรีดได้ยาวนานหลายปีมี กำไรในการทำสวนยางพาราครับเทคนิคที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆฝึกทักษะในการกรีดยางนะครับ กรีดยังไงไม่ให้บาดลึกถึงหน้าไม้ กรีดยังไงให้ได้ปริมาณน้ำยางที่เยอะ นะครับ กรีดแล้วท่อน้ำยางไม่ขาดนะครับเสียหายผมเห็นบางคนนะครับ พอปลูกแล้วได้เวลากรีดไม่มีการฝึกฝนครับปรากฏว่าหน้ายาง บาด เสียหายนะครับลึกถึงแกนไม้นะครับเปลือกที่หุ้มมาใหม่นะครับก็ไม่สามารถ ใช้งานได้เหมือนปกตินะครับทำให้ เวลาในการกรีดยางเนี่ยจะสั้นลง เทคนิคที่สองนะครับให้เพื่อนๆกรีดยางวันเว้นวันนะครับ เพื่อให้ยางเนี่ยมีเวลาในการพักฟื้นตัวเองนะครับเพื่อผลิตน้ำยางให้กับเรา นะครับ เทคนิคที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกรีดยางหน้าแคบหรือหน้าสั้นนะครับโดยหนึ่งต้นให้แบ่งกรีดให้ได้สี่หน้ากรีด ถ้าหนึ่งหน้ากรีดได้หกปี ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสี่ ปีกว่าเราจะกลับมากรีดหน้าเดิมนะครับ ก็ใช้เวลาอีกหลายปีนะครับกว่าเราจะกรีดครบรอบอายุการกรีดยางของเพื่อนๆยาวนานเกิน ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญการกรีดสั้นเนี่ยจะทำให้การบาดเนี่ยมีน้อยมากนะครับเทคนิคที่สี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องหาปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพนะครับมาใส่สวนยางพาราของเพื่อนๆนะครับ โดยจะต้องมีธาตุอาหารครบนะครับทั้งหลักทั้งรองทั้งเสริมนะครับไม่ให้ขาด ใส่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกอัตราให้ยางพาราของเพื่อนได้ธาตุอาหารครบเทคนิคที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับบำรุงหน้ายางด้วยนะครับ วิธีการบำรุงหน้ายางควบคู่กับการใส่ปุ๋ยนะครับก็มีส่วนจำเป็นนะครับเพราะบางทีเนี่ย เชื้อโรคเชื้อราต่างๆอาจจะมาทางหน้ายางนะครับเกิดจากการเรา กรีดเสียหายนะครับถ้าเรามี ปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมนมาช่วยบำรุงหน้ายางนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งเนี่ย ยางยังคงต้องการธาตุอาหารเยอะนะครับเพื่อไปเลี้ยงเปลือกลำต้นและใบก็อยากให้เพื่อนๆนะครับเอาห้าเทคนิคที่ครูสัญญาให้ในวันนี้นะครับไปปรับใช้ที่สวนนะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสาระดีๆนะครับในการทำยางพาราก็ให้กดติดตามเพจ ครูสัญญาสอนแก้ยางคืนชีพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ